เกี่ยวกับการมีชีวิตขณะใดขณะหนึ่ง ภายหลังการเกิด การตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลง และทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย หนึ่ง ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร สอง โรคระบาด สาม ภาวะทางเศรษฐกิจ สี่ ภาวะทางสังคม ห้า การแพทย์และสาธารณสุข หก ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เจ็ด อุบัติเหตุจากการคมนาคม แปด สงคราม การย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นหมายถึงการเคลื่อนย้ายพื้นที่หรือการย้ายเชิงภูมิศาสตร์ สำหรับการย้ายถิ่นนั้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานะที่อยู่ปกติ เราเรียกหน่วยการปกครองที่ผู้ย้ายถิ่นมาจาก เอ้ยมามาจากมาว่าถิ่นฐานเดิม และสถานที่ที่ผู้ย้ายไปอยู่ใหม่ว่าถิ่นฐานปลายทาง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการย้ายถิ่นฐาน หนึ่ง ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน สอง ปัจจัยที่เป็นแรงดึงดูด ปัจจัยใหญ่ๆที่เป็นไปได้ทั้งแรงผลักดันและแรงดึงดูด หนึ่ง ประชากร สอง เศรษฐกิจ สาม ประเพณีวัฒนธรรมสังคมและความปลอดภัยทางการเมืองสาธารณูปโภค สี่ คมนาคมและสื่อสารสิ่งแวดล้อม ห้า อื่นๆ ปัจจัยที่มีผลผลักมีส่วนผลักดันให้เกิดการย้ายถิ่นออกสำหรับประเทศไทย หนึ่ง ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ สอง ความกดดันจากการเพิ่มพลเมือง สาม ภาวะดินฟ้าอากาศและการขาดแคลนน้ำ สี่ ที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ห้า ขนาดที่ถือครองเล็กลง หก การสงวนป่าไม้ เจ็ด ความบกพร่องของการตลาด แปด ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมในท้องที่ในท้องถิ่นชนบท เก้า การคมนาคมไม่ดี สิบ ภัยจากโจร ปัจจัยที่มีส่วนดึงดูดให้เกิดการย้ายถิ่นเข้าสำหรับประเทศไทย หนึ่ง การได้รับคำเชิญชวนจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง สอง ค่าจ้างมีอัตราสูง สาม การเปลี่ยนแปลงอาชีพมีนายหน้าหางานให้ทำ สี่ ความต้องการเครื่องอุปโภคที่ดีกว่าชุมชนของตน ห้า ความอยากรู้อยากเห็นความเป็นอยู่ในเมืองหลวง ประเภทของการย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นเข้า คือการย้ายถิ่นจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งการย้ายถิ่นเข้าอย่างชั่วคราวและถาวร สอง การย้ายถิ่นออก เป็นการย้ายถิ่นออกจากพื้นที่ตนเองที่อาศัยอยู่ไปยังที่อื่น ซึ่งตนต้องการจะตั้งถิ่นฐานอยู่ มีทั้งการย้ายถิ่นอย่างถาวรและชั่วคราว ขอบคุณครับ